สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ดินแดนมหัศจรรย์ของลาพี่เด เย้ ปอแปะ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 เอาละทุกคนทุกคนเห็นอะไรนี่ไหมฮะ อะไรมันคืออะไรมันคือเกมวันนี้ปุ๊บไปเจอเกมใหม่มาเกม เป็นไงทุกคนเป็นไงปูชอบเล่นมินิเกมมากเลยทุกคนเออเนี่ยปูจะเล่นโชว์ซะเลยทุกคนรอดูความมืออาชีพของปูเออ นี่นี่ใช้ใช้สูตรใช้สูตรความเซียน รับประกันโดยนักคีบตุ๊กตามืออาชีพ ใครอะ ใครอะ
ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ
โอ้โห
<laughs>
เอ้ยอีกทีนึงอีกทีนึงมันไม่จริงหรอเมื่อกี้พูดแค่ซ้อมแม่เมื่อกี้พูดแค่ซ้อมมันมันไม่ใช่ไม่ใช่รอบจริงไง เออ นั่นนั่นเอาเก่งเฉยทำไงอ่ะ เอ้า
ไม่ขนามือพี่เลย
เฮ้ย
<laughs>
ไม่ใช่ ไม่ใช่แหละเมื่อกี้มันขึ้นแล้วไม่เหรอแล้วเราคิดว่าน่าจะขึ้นแล้วเนี่ย เปลี่ยนตัวก็ได้เอออันนี้ตัวอะไรน้องแกะน้องแกะก็ดูน่ารักนะใช่แกะใช่ไหม ไม่แน่ เอา จบแล้วค่ะทุกคน
มันจบแล้ว
เราจะมาลองเล่นอีกสักหนึ่งมินิเกมกันแอ โอเคเมื่อกี้คีบตุ๊กตาไม่ขึ้นนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังเหลืออีกหนึ่งเกมแก หนึ่งเกมเรามาลองดูสิว่าเมื่อกี้เราเป็นเซียนคีบตุ๊กตาอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เราเป็นเซียนไพ่วะ อ๋อ เพราะว่าเมื่อนั่นพอโชคดีใช้ได้อยู่นะ <laughs> อะ โอเค
Double.
เอ้า ไม่เนอะ
ไม่ขนามือพี่เลย <laughs>
ไปซะแล้ว แล้วแล้ว แล้วอันนี้ก็ได้
Double.
สีน้ำตาล อ่า ไม่เหลือแล้วสิเรา เราลงตรงนี้ซะเลย <laughs> เอ๊ะอย่างนี้นะ
俺のターンドロー。
โอ้เซียนไพ่เซียนไพ่กลับมาแล้วครับ เอ๊ะ <laughs> เฮ้ย อ่ายังปูยังไหวปูยังได้ยังได้อยู่ยังยังได้อยู่ อืม สีน้ำตรงน้ำตาลเนี้ยไม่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 ออกมั้งหรอ เฮ้เอ๊ะ ไม่บอกนะว่าสีน้ำตาลไม่ออกเหมือนกันน่ะ อ้าว เฮ้ยชนะแล้วโอ้โห มันยังไงล่ะ เอาล่ะเล่นเกมกันมาสองเกมมินิเกมมันก็มีกากบ้างเก่งบ้างแต่กากก็ส่วนใหญ่อะนะ <laughs> ถึงแม้ว่าปูจะกากแต่ว่าเน็ตปูไม่กากนะทุกคนเออนี่ปูจะชวนทุกคนนะคะเข้ามาหัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีตอนรับเทศกาลแห่งความรักกับแพ็กเกจ ห้าจี Super Gamer พบกับเราหนุ่มหล่อทั้งหลายนะคะจากเกม Love and Deep Space เล่นได้แบบปิงต่ำไม่แหลกบนเน็ตซูเปอร์เลนด้วยแหละอืมแถมอีกอย่างหนึ่งนะเขามีไอเทมฟรีสำหรับสาวๆด้วยล่ะเออเฉพาะวันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้เท่านั้นนะคะ นอกจากนี้นะคะในแพ็กเกจนี้เนี่ยทุกคนยังจะได้รับเน็ตฟรีทั้งหมด สิบ เมกไม่จำกัดปริมาณแล้วก็ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สามร้อย บาทจาก Gaming Nation นั่นเองค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น เฉพาะลูกค้า ห้าจี Super Gamer นะคะ ในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทขึ้นไป ทุกคนจะสามารถรับฟรีไอเทมสุดพิเศษจากเกม Love and Deep Space มูลค่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทไปเลย ได้อะไรบ้าง มากูจะบอก ได้โกคอย ห้าหมื่น เหรียญ โอ้ my god รวยมาก แล้วก็ Bottle Witch ห้าสิบ ขวด Stamina อีก สองร้อย ชิ้น โอ้โห เอาไปใช้แบบฟุ่มเฟือยกันได้เลยทีเดียวนะคะ นี่แหละค่ะทั้งหมดเป็นสิทธิประโยชน์และสิทธิพิเศษสำหรับแพ็กเกจ ห้าจี Super Gamer ของเรา สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถสมัครผ่าน True Shop ทุกสาขาหรือว่าช่องทางออนไลน์ผ่าน True Store ได้เลยนะ ต่อจากนี้โบจะสอนอีกหนึ่ง วิธีการที่ทุกคนจะได้รับไอเทมไปนั่นเองนะคะ ขั้นตอนแรกทุกคนเข้าไปรับโค้ดใน เอส เอ็ม เอส ก่อนเลย จากนั้นเข้าเกมมาแล้วกดโปรไฟล์นะคะ จากนั้นให้เรากดฟันเฟืองตรงนี้ เออ จากนั้นมุมล่างนี้เลยค่ะ ให้กดคำว่า more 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 เอ่อ อะไร นี่ค่ะทุกคนกด redeem code ได้ตรงนี้เลยนะ เสร็จแล้วก็ใส่โค้ดเข้าไปเลย เพียงเท่านี้นะคะทุกคนก็จะได้รับไอเทมสุดพิเศษไปแล้ว อ่า ง่ายไหมง่ายไหม เอาล่ะ งั้นก็ลองโชว์ ความไหลลื่นของเกมผู้ดีกว่า เอ๊ะแน่ โชว์ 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 ไม่ได้จะโชว์เทพ โชว์กราฟิก <laughs> เอาแหละ go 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 อืมไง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 ทุกคน เออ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 ตุ้มตุ้มตุ้มโอ้โห โอ้โหลื่นนะลื่นปะ นี่ทุกคนพูดจะบอกอะไรให้ ถ้าแบบเราเล่นเก่งอย่างเดียวมัน มันไม่พอไง ถ้าเราแบบ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะแบบได้รับประสบการณ์ที่ดีกับการเล่นเกมอะเน็ตเราต้องดีเว้ย ถ้าเกิดว่าเน็ตเราไม่ดีตอนเล่นเงี้ย อ้าว ทำไงอะ เราอาจจะเราอาจจะโดน damage ไม่รู้ตัวแล้วเราก็ lag อะไรเงี้ยมันมันไม่ได้อะ skill การเล่นมันต้องมาพร้อมแล้วก็มาคู่กับเน็ตที่ดีนะทุกคนค่ะ เออ ดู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  ตุปุงตุปุงตุปุง โห ครั้งนี้ปูลงให้สามดาวแน่นอน เพราะว่า เพราะว่าปูลื่น ปูลื่นจัด เออเฮ้อโอ้โหเออ โอ้โห เท่จริงๆเลยคนอะไร คนอะไร เออ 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 เออ
Just do it!
อุ้ยดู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 นี่ดูนี่ เงอทำให้ตายสุด เก่ง เป็นไงเป็นไงเป็นไง <gasps> ได้ยัง ได้ยัง ยังเหรอ โอเคโหนึกว่าอะไรเมื่อกี้ จบแล้ว Victory ได้สามดาวด้วย เออ เอาไซเอาไซเอาไซยอมซะที่ไหน ล่ะ เอาละค่ะ แล้ววันนี้หน้าที่ของปูก็ได้จบลงแล้ว เพราะว่าปูจะไป ไปไปไปปั๊มไปปั๊มของต่อละ <laughs> เอาละค่ะ ก็ทุกคนค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ แพ็กเกจ ห้าจี Super Gamer นะคะ อย่าลืมเข้ามาใช้กันเยอะๆ เพราะว่าไอเทมแล้วก็สิทธิพิเศษเนี่ยมันเยอะมากจริงๆ และแน่นอนว่าเหนือสิ่งอื่นใดกว่าความพิเศษของไอเทมนะคะ ก็คือความลื่นเร็วแรงนั่นเองอแน่นอนว่าเล่นเกมไม่มีสะดุดแน่นอน เอาล่ะสำหรับวันนี้นะคะปูก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะ ขอไปเล่นเกมต่อก่อนนะจ๊ะ <laughs> บ๊ายบาย